ใจทุกจุด เบิ่งคือตาง่วงนอน แต่ก็เป็นคนแบบตาง่วงนอนตลอดเลย ตั้งกล้องแบบเห็นทั้งตัวหน่อย Thank you ค่ะ Thank you ค่ะ ต้องไปไกลๆ ใช่ไหม ความรักทั้งหมดของฉันที่มีต่อประเทศไทย หัวใจของฉันเป็นของประเทศไทย คือแดนแห่งรอยยิ้มและผู้คนที่สวยงามผู้